ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็เตรียมตัวไปตลาดนะคะ เรากำลังทำปลาหมึกเนาะ วันนี้เราจะไปตลาดเป็นคลองถมอำเภอนะคะเพื่อนๆวันพฤหัสบดี ของที่เราเตรียมไปวันนี้ก็ มีหนวดเนาะ วันนี้เราทำหนวดผสมคอนะเพื่อนๆตัวนี้ ตัวนี้เขาจะออกดูสีขาวๆกว่าเก่ามีผสมคอไปรู้เนาะ เนี่ยตอนนี้ก็กำลังทำอยู่เพื่อนๆยังเสียบไม่เสร็จ และนี่ก็เป็นคอเปรูไม้ละสิบบาท อันนี้ก็ยังไม่ได้เสียบเนาะ หนวดกับคอนี่ทำอยู่ที่รวมๆแล้วอยู่ที่ยี่สิบโล แล้วก็แบ่งทำไม้ละสิบแล้วก็ไม้ละห้าด้วย อันนี้ก็เป็นปลาหมึกดำแล้วก็จะแบ่งแบ่ง ตัวนี้เราจะหั่นเป็นไม้ละห้าบาทนะเพื่อนๆตัวนี้ เราก็จะหั่นใส่อีกกระมังหนึ่ง บางทีก็หั่นใส่กระมังเดียวกันก็ได้นะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้เนาะ ของเราก็เหลือไม่เยอะ ขาวๆเลยนะสำหรับตัวนี้ ชิ้นกำลังพอดี เพราะว่าบางทีเขาหลุดลุ่ยมาตั้งแต่เรา ยังไม่ได้ทำเนาะ ทำให้เขาไม่สวยแต่ตัวนี้คอเขามาสวยอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ ถือว่าสวยเหมือนกันเวลาเสียบไม้สวยนะเพื่อน เห็นไหมสวยๆเลย ของที่เราเหลือก็มีปากแล้วก็มีตัวเล็กน้อยเนาะ ตัวนั้นเราก็เลยไม่ทำตัวเพื่อนๆ รอลุ้นกันรอบตอนเย็นแหละ ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายทำบรรยากาศมาฝากแวบๆนะเพื่อนๆ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สวัสดีค่ะ